ณเวลา 16:45 น.ณ บ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มาพบกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นายตัวดีทอทิวเทือกเขา ได้นำทุกท่านมายัง ท้องทุ่งนาบ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ เราจะมา เยี่ยมชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนาที่ เป็นชีวิตที่อาจจะพอเพียง ได้รับได้ กิน ไอดินไอหญ้า อากาศที่บริสุทธิ์ มีเสียงน้ำไหล เข้าท้องทุ่งนา นี่ครับต้นข้าว เห็นไหมครับพี่น้องพวกเรากินข้าวทุกวันพวกเราไม่รู้หรอกครับว่า ต้นข้าวเหล่านั้นเป็นมายังไง กว่าจะออกรวง กว่าจะมีเมล็ดข้าว ให้พวกเราได้กินได้บริโภคกันนั้นก็ แสนจะยากนะครับ แสนจะยาก แต่พวกเราก็บางคนก็กินทิ้งกินขว้าง กินไม่รู้จัก พอประมาณกินแบบ ฟุ่มเฟือย ไม่สนใจว่า ข้าวนั้น จะได้มายากลำบากขนาดไหน วันนี้เลยพาพี่น้องนะครับ มาดู ไร่ ข้าวหรือว่า ทุ่งนานะครับ ตรงบริเวณแห่งนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านของนายตัวดีเองนะครับ เป็น ท้องทุ่งนาที่ มีลำน้ำเหมืองผ่าน บรรยากาศนะครับ เย็นสบายหลังจากเมื่อคืนครับฝนตกหนักทั้งคืน ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับฝนจะตกนะครับ แต่ว่า ไม่น่าตกแล้วนะครับ เห็นพัดไปทางประเทศลาวแล้วนะครับ ด้านโน้นนะครับ ประเทศลาวแต่ว่าด้านนี้ด้านทางทิศ ตะวันตกก็ยังมีพอมีเมฆ ดำทะมึนอยู่ เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปตรงเถียงนานิดหนึ่งนะครับ เถียงนาหรือห้างนะครับ ไม่ใช่ห้างโลตัส ตรงนี้ เป็นเถียงนาหรือว่า บ้านผมเรียกว่าห้างนะครับ และห้างนา ทางภาคอื่นอาจจะเรียก เถียงนาทางภาคอีสาน ทางภาคใต้อาจจะเรียกหนำอะไรก็ขนำอะไรเป็น ที่พักหลบฝนหลบแดดเวลาอยู่กลางท้องทุ่งนา ตอนนี้เราก็เดินมานะครับ เห็นไหมครับเดินมาก็มีกบมีเขียดนะครับ โดดลงน้ำ ตอนนึกได้ตอน สมัยตอนเป็นเด็กนี่ครับเซียนปราบกบเลยนะครับ กบนี่ตอนท้องทุ่งนามันมีวิธีการ จับกบนะครับ โดยใช้ เบ็ดหรือตะขอห้อย